นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ศึกเศรษฐี เรือสิงห์ซุ่มฉกบาสโตนี Calciomercato แท็บลอยด์แดนมะกะโรนี เปิดเผยว่าเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังซุ่มดูผลงานของอเล็กซานโดร บาสโตนีประการหลังของอินเตอร์มิลาน บาสโตนีขยับมาเล่นเป็นเซนเตอร์และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทั้งสโมสรและทีมชาติอิตาลี โดยเขาเป็นกำลังสำคัญพาเนรัชชูลี่ไปถึงรอบชิงดำแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลก่อน รายงานอ้างว่าสิงห์ไฮโซรวมถึงเรือใบสีฟ้ากำลังจับตามองผลงานของบาสโตนีขณะที่อินเตอร์มิลานก็เปิดกว้างพร้อมขายนักเตะหากได้ค่าตัวมากกว่า 60 ล้านปอนด์ทีมจากทีมจูเซปเป้เมอัลซายังคงมีปัญหาเรื่องการเงินและจำเป็นต้องขายนักเตะออกจากสโมสรก่อนที่จะสามารถเสริมทัพได้ เชื่อว่าอินเตอร์กำลังเล็งไปที่แพชูกองหลังของโตริโนหากสุดท้ายแล้วไม่สามารถรั้งตัวบาสโตนีเอาไว้กับทีมได้ งานนี้เรือชนสิงห์ใครจะประสบความสำเร็จไว้เรามาดูกัน เหมาะสมกว่า ไม่ได้ถือว่าน่าอัปยศ สองแข้งพรีเมียร์ลีกชูฮาแลนด์ควรชิวบัลลังก์ดอร์มากกว่าเมสซี่ คาลัมวิลสันกับมิเกลอันโตนิโอบอกตรงกันว่ารางวัลบัลลังก์ดอร์ 2023 สมควรเป็นของเออร์ลิงฮาแลนด์มากกว่าลิโอเนลเมสซี่ โดยฝั่งอันโตนิโอถึงขั้นระบุว่ามันจะถือเป็นเรื่องน่าอัปยศสุดๆ หากดาวเตะนอร์เวย์ชวดรางวัลในปีนี้ คาลัมวิลสันกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและมิเคอิลอันโตนิโอดาวเตะเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่างก็แสดงความเห็นว่าเออร์ลิงฮาแลนด์สมควรได้รับรางวัลบัลลังก์ดอร์ประจำปีฤดูกาล 2023 มากกว่าลีโอเนลเมสซี่ ซีซั่นที่แล้วฮาแลนด์ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจนช่วยให้แมนซิตี้ได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เมสซี่ถึงขนาดได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ร่วมกับทีมชาติอาร์เจนตินา และมีผลงานส่วนตัวในระดับสโมสรดีในระดับหนึ่งด้วย ทำให้เมสซี่ถูกยกเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้รางวัลลูกบอลทองคำในปีนี้ ทั้งนี้ล่าสุดวิลสันกับอันโตนิโอไปออกรายการพอดแคสต์ด้วยกัน ซึ่งตอนที่พูดถึงประเด็นบัลลังก์ดอร์นั้นวิลสันบอกว่าสิ่งที่ฮาแลนด์ทำเมื่อฤดูกาลก่อนมันไม่ควรถูกมองข้าม ถ้าคุณไม่นับผลงานในเกมทีมชาติและเอาตัวเลขของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกันแล้ว มันก็ต้องบอกว่าฮาแลนด์สมควรที่จะได้รับรางวัล แน่นอนว่าคุณไม่สามารถมองข้ามการที่เมสซี่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกสมัยแรกของเขาได้ เพราะมันเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ในระดับสโมสรนั้นเขากำลังเล่นอยู่ที่อเมริกา ซึ่งแตกต่างกับฮาแลนด์ที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอย่างมาก พอได้ยินอย่างนั้นอันโตนิโอก็บอกว่าผมเห็นด้วยกับคาลัมผมเข้าใจดีว่าการที่เมสซี่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกมันเป็นเรื่องใหญ่แต่คุณไม่สามารถมองข้ามทีมที่ได้ทริปเปิลแชมป์จริงที่ฮาแลนด์มีส่วนต่อความสำเร็จเหล่านั้นรวมถึงการที่เขาทำลายสถิติต่างๆได้เขาสมควรได้บัลลังก์ดอร์ถ้าเขาไม่ได้รางวัลในปีนี้แล้วนะมันก็ถือเป็นเรื่องน่าอัปยศเลยด้วยซ้ำงานนี้สองนักเตะจากพรีเมียร์ลีกก็ออกมาฟาดแรงว่าหากฮาแลนด์ไม่ได้บัลลังก์ดอร์ปีนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่าอัปยศ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน